บุญก็ได้ไส้ก็เต็มลูกเลยเปิดแล้วนะวัดสวนแก้วทั้งสวนธรรมทั้งสวนน้ำปั่นจักรยานชมสวนวัดสวนแก้วสองสามร้อยไร่ไปดูไข่ไปดูเป็ดอารมณ์ดีก็จะเริ่มเลี้ยงไก่สักสองตัวให้มันออกไข่ออกอะไรไม่ใช่ว่าซื้อทุกอย่างก็ไม่ไหวนะทำอะไรกันอยู่จ้าเนี่ยผักก็สดๆเลยของวัดสวนแก้วเราเนี่ยผักนี่ไร้สารด้วยไร้สารอาหาร ไร้สารพิษ อ๋อผักบุ้งเจริญพรแม่เขาเอิ้นบักเขือยังนี่แม่บักเอื้อคล้ายๆมะเขือไหมแม่อยู่ในสวนหมดเลยไร้สารพิษนี่คนบางแคแคบางคนผักกระเดากินกับยังกระแซบว่าตะลวก กอดล่วงหน้าเลยแม่จะได้อาบัติแม่ชื่ออะไรอยากกอดอะไรมาแม่ชื่ออะไรแม่ตุ๋ยได้สิทธิ์นั้นทำไมแม่ตุ๋ยอยากกอดหักติ บ่หักจังไหนลูกไส้หลวงพ่อพยอมเลยเนี่ยหลวงพ่อพยอมรักที่สุดไปถามเลยบ้านเออห้องเอิญน้องไม่สมเลยเนาะต้นยังเนี่ยฟักแฟงแตงกวาบอกต้นติเนี่ยไข่เป็ดอารมณ์ดีก็อย่าลืมนะเลี้ยงไก่สองตัวอย่าเพิ่งไปฆ่ามันอ่าเลี้ยงไก่สองตัวนะอย่าเพิ่งไปฆ่ามันให้มันออกไข่ออกอะไรมากล้วยที่ทำให้ไม่ตลกกล้วยหักมุกใช่ไหมนี่ยูอองอีอองนี่คือกล้วยเหรอสละหรือละกรรมผลไม้แฝดนะสละละกรรมลางสาดลองกอง แม่ปองกำเนิดคำนี้จากทิศไพวันแม่ปองฮักมิวสิกเปิดรับนักร้องครับเอาตั้งแต่อ้อแอเลยสามเดือนจนถึงอายุร้อยปีในชีวิตไม่เคยได้ออกเพลงออกให้เลยไม่จำกัดเพศอายุและออดิชั่นที่แม่ปองฮักมิวสิกที่ขอนแก่นไม่มีคัดออกมีแต่คัดเข้าทำไมต้องทำลายความฝันคนอื่นเพลงไม่ดีไม่ดังหรอกทำไมต้องตัดสินนะคนไทยเจ็ดสิบล้านคนคนทั่วโลก เจ็ดพัน ล้านให้คนอื่นตัดสินสิแค่ญาติพี่น้องเขายอดวิวก็ไปเท่าไหร่แล้วรับหมดเลยฮะติดคุกมาเหมือนหลวงพ่อให้โอกาสเนี่ยมีคนที่ติดคุกออกมาที่ทำงานที่นี่เขาบอกหลวงพ่อไม่ได้อะไรเขามากแต่หลวงพ่อให้โอกาสฟังประโยคนี้แล้วจะมา get เลยเราจะให้โอกาสคนมีรถแห่รองรับแม่ปอง training and สัมมนาเพราะว่าเรามาด้านบรรยายทำเราบรรยายเองด้วยเรามีวิทยากรด้วยแม่ปองของกินแม่ปองน้ำพริกแม่ปองปลาร้าแม่ปองกาแฟยาสีฟันเราจะเป็นพิมพ์ลิปองขายทุกอย่างเราจะมีกล่องสุ่มที่บอกราคาเรียบร้อยแล้วว่าคุณคุ้มแน่ๆมีแม่ปองของใช้แม่ปองคอสเมติกชอบเสื้อยืด จะไปแปะพิมพ์ริพายด้วยแต่เขาจะกรุณาอ่ะช่วงนี้ฉันจะขายของแม่ปองแล้วอะไรเงี้ย
สึกไปแล้วแลดูดี เป็นบุคคลที่แลดูดี จะพูดจะคิดจะทำอะไร อยู่ในคำพูดที่คนชมว่าแหมสึกออกมานี่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ขอให้ใครพูดกันมากๆว่า เออ คนคนนี้เป็นคนแลดูดี